โครงการพระดาบส โรงเรียนช่างที่พ่อสร้าง ชุบชีวิตใหม่ให้ปวงประชา มีคนอีกเป็นจำนวนมากที่ขาดโอกาสทางด้านการศึกษา เรื่องทุนทรัพย์อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ไม่สามารถเข้าศึกษาในสถาบันการศึกษาได้ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงเข้าพระราชหฤทัยอย่างลึกซึ้ง ถึงเหตุที่ทำให้ราษฎรจำนวนไม่น้อย ยากไร้ ขาดโอกาสเล่าเรียน ไม่มีอาชีพ ไม่สามารถเลี้ยงตนเองได้ ทรงให้ความสำคัญในเรื่องการศึกษา และทรงรำลึกถึงวิธีการประสิทธิ์ประสาทวิชาของครูบาอาจารย์ในโบราณกาล เช่นพระดาบส ผู้ใดที่อยากได้ความรู้ ก็ขวนขวายเข้าไปในป่า ไปหาดาบส ไปหาฤาษี และฝากตัวเป็นลูกศิษย์ ก็จะได้ศิลปะวิชาต่างๆ จะต้องเป็นผู้ที่มีความตั้งใจ และศรัทธาอย่างแท้จริง จึงทำให้เกิดโครงการที่ชื่อว่า โครงการพระดาบสขึ้นมา ในเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2518 ทรงพระราชทานโอกาส โปรดเกล้า จัดตั้งโรงเรียนวิชาช่าง หลักสูตรเน้นภาคปฏิบัติ เพื่อช่วยเหลือผู้ขาดโอกาสทางการศึกษา ให้ได้รับโอกาสในการเรียน เพื่อนำไปประกอบอาชีพ ในช่วงแรก พระองค์ทรงให้ทหารผ่านศึกได้มาเรียนเพียง 6-7 คน ไม่กำหนดพื้นฐานความรู้ขั้นต่ำ ไม่จำกัดเพศ วัย และศาสนา รวมทั้งให้อยู่ประจำในโรงเรียน จนกว่าจะเรียนจบ ไม่ต้องเสียค่าเล่าเรียน ที่พัก และอาหาร โดยจะใช้การประสิทธิ์ประสาทศิลปะวิชาแบบพระดาบสในสมัยโบราณ ปัจจุบันได้เปิดโอกาสให้ผู้ด้อยโอกาสทั่วประเทศที่มีอายุตั้งแต่ 18-35 ปี โดยเปิดรับนักเรียนปีละ 150 คน และเปิดการสอนอยู่ทั้งหมด 8 อาชีพด้วยกัน ได้แก่ ช่างยนต์ ช่างไฟฟ้า ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างซ่อมบำรุง ช่างไม้ เครื่องเรือน ช่างเชื่อม และเคหบริบาล หรือผู้ช่วยพยาบาลที่จะคอยดูแลผู้ป่วย การเกษตรพอเพียง โดยมีกิจกรรมทางด้านการเกษตรและการประมง อาทิ เลี้ยงกุ้งขาว ปลานิล ปลาสลิด ปลาทับทิม และกบพันธุ์บลูฟล็อกซ์ การปลูกผัก ไม้ผล อาทิเช่น ผักไฮโดรโปนิกส์ เพาะเห็ดถุง ปลูกแก้วมังกร มะนาว และไม้ประดับ การปศุสัตว์ ทั้งโคเนื้อและไก่ไข่ นอกจากนั้นยังมีการใช้พลังงานทดแทน และการศึกษานอกระบบ รวมถึงการฝึกอบรม ฝึกปฏิบัติงานนอกพื้นที่ โครงการพระดาบสนี้ยังช่วยส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม และเป็นคนดีของสังคม นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทย ตราบนิรันดร์ ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 กอรมน.